สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะทำซุปหน่อไม้กันนะคะ แต่ตอนนี้เรากำลังต้มหน่อไม้ใส่น้ำย่านางอยู่ค่ะ รอสักพัก
สวัสดีค่ะ อาจารย์จะมาเฮ็ดซุปหน่อไม้สดกันนะจ้าเนาะ นี่ หน่อไม้สดเราซื้อมาแต่ตลาดจ้ะ ก็จะมาเคี่ยนกันนะจ้าเนาะ คนอีสานก็เอิ้นเคี่ยนนะจ้าเนาะ เคี่ยนหน่อไม้ ที่ใส่ส้อมนะจ้า ใส่ส้อมมาเคี่ยนให้เป็นเส้น เราก็สิมาหั่นพวกต้นหอมนะจ๊ะเนาะ พวกสะระแหน่ สะระแหน่ต้นหอมนะจ๊ะเนาะ แตงกวา แล้วก็ใช้ช้อนขูดนะจ๊ะนะ ใช้ช้อนขูดแตงกวา นี่เลย ใส่แตงกวานำสิหอมจ้ะ เย้ มาจ้ะ มาเฮ็ดซุปหน่อไม้กันเลยนะ พริกป่น พริกป่นกับพริกขั่วบ้านเฮานะจ๊ะนะ เผ็ดหน่อยเผ็ดหลายก็ใส่ไปเลยจ้ะนะ แล้วแต่ที่เฮามัก หน่อไม้ พวกหอมพวกหยังทุกอย่างที่เราเตรียมไว้ใส่รวมกันไปเลยจ้ะ อยากได้เปรี้ยวจักหน่อยก็ใส่บักนาวนะจ๊ะนะ ได้ความเปรี้ยวใส่บักนาวไป น้ำยานางหยอดแล้วนึงจ้ะน้ำยานางที่เขาต้มอ่ะนะมาหยอดลง ปลาแดกนะจ้ะนะ แดกใส่จักหน่อย ชูรส น้ำตาล ขาดไม่ได้คือข้าวคั่ว ข้าวคั่วก็ซื้อมาแล้วจ้านะตีใส่เลย หอม จะตำแห้งนะจ๊ะมันจะปรุงใส่ตา ซุปหน่อไม้เราก็เสร็จแล้วนะคะ มาจ้ามากินซุปหน่อไม้ ข้าวเหนียว ปลาดุกย่าง ผักแป้นเนาะก็มีนะจ๊ะนะ ซุปใบข้าวเหนียว ปลาดุกหนึ่งตัว ซุปหน่อไม้สดนะจ๊ะนะ กินกับผักแป้น ผักแป้นคือผักขึ้นฉ่ายนะจ๊ะนะ ซุปหน่อไม้สดแซ่บแซ่บ